สนับสนุนกันนะครับผมแล้วก็ ขอให้พวกคุณเจอแต่สิ่งดีๆทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับผมมีแต่ความสุข มากๆนะครับเจอแต่สิ่งดีมากๆสุขภาพแข็งแรงครอบครัวของพวกคุณ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณ FC แฟนๆที่ คอยสนับสนุนน้องๆที่ผม อยาก ให้ช่วยสนับสนุนคนไหนดีคนไหนไม่ดีรวมถึงตัวผมด้วยผมก็จะพยายามย้ำคำเดิมนะครับติเตือนชอบไม่ชอบเลิกดูกัน ก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าก็ย้ำว่าขอบคุณ จริงๆสำหรับทุกอย่างนะครับมีความสุขมากๆที่ได้เจอกัน ขอบคุณ FC ทุกด้อมขอบคุณนี่เลยคนขับรถของผม พี่ลิลลี่น้ำตาลนะครับที่ ไปสนับสนุนน้องๆผมหลายคน แล้วก็หลายคนที่ เป็นกำลังใจให้ น้องๆเพื่อนๆผม มีความสุขมาก เรียบเรียงคำพูดยากนะครับเดี๋ยวเขาหาว่า พร้อมครับผม
อยากด่าคนในที่ทำ
เดี๋ยวเขาจะหา หลงตัวเองกับทวงบุญคุณ แต่ขอให้ว่า ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนได้ เจอกัน ดีใจที่ของจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกคุณได้รู้จักกัน ได้ รักกัน ได้เป็น นักไลฟ์กันด้วย ได้ขึ้นจอ ดีใจที่ได้เห็นพวกคุณสนุกในการพูดถึง ตัวผมไม่ว่าจะเรื่องดี เรื่องเลว ด่าผม ก็มันก็ผ่านกันมาแล้วไม่เป็นไรนะครับขอให้ทุกคน เจอแต่สิ่งดีๆ สวัสดีปีใหม่ครับ อีก10 นาทีปีใหม่ เมื่อกี้เห็นน้องหลายๆคนมาแวบๆเข้ามานะครับ พูดภาษานี้แล้วกันก็คือ ดีใจ ผมเป็นคนหนึ่งที่ ไม่เก่ง ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาเลยแต่ อยู่ๆได้มา รู้จักกับคนที่เป็นคนละภาษากันทั้งหมดเลยมากมายเป็นร้อยคน เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก ถ้าผมเป็นคนที่ เก่ง ก็คงจะไม่ได้มีวันนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องราวช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องราวที่น่ารักเลยทำให้ ทุกคนได้มาสนใจติดตามกันนะครับดีใจจริงๆนะครับผม <laughs> กลายเป็นมีเพื่อน ต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับยินดีมากๆนะครับ ใครเบื่อก็ต้องขอโทษด้วยนี่แล้วก็เพื่อนซีที่อยู่กับผม ตลอดเวลา เม